สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel Lifestyle นะครับผม วันนี้มีข่าวดีมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาบอกกล่าวท่านผู้ชมทุกท่านเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะไม่ใช่เป็นคลิปยาวเรื้อรังนะครับ วันนี้จะมาบอกข่าวดีกับหลายๆ คนที่กำลังมองหาเกี่ยวกับว่าว่านลูกไก่ทองนะครับ ผมจะปลูกเมื่อไหร่ดีนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าใครที่กำลังเล็งอยู่นะครับ ให้รีบไปหาวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ดีนะครับ ก็คือวันอังคารข้างขึ้นเดือน 6 และที่สำคัญวันนี้ก็คือปีพ.ศ. 2566 ด้วยนะครับ เท่ากับว่าวันนี้เป็นวันอังคารข้างขึ้นเดือน 6 ปี 66 นะครับผมเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีที่สุดที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะครับ เกี่ยวกับการปลูกว่านลูกไก่ทองนะครับ ผมให้ เขาเรียกว่า ให้ว่านลูกไก่ทองนั้นมี ความขลังนะครับ ผมปลูกว่านให้เป็นว่านให้เป็นว่านมากที่สุดนะครับ ผมให้เป็นตามความเชื่อของครูบาอาจารย์ของคนโบราณที่เขาสืบต่อกันมานะครับ ก็คือ เรื่องงามยามดีของการปลูกว่านลูกไก่ทองถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดเลย ก็คือต้องปลูกวันอังคารข้างขึ้นเดือน 6 และที่สำคัญปีนี้วันอังคารข้างขึ้นเดือน 6 ปี 66 ด้วยนะครับ เพื่อนๆถ้าใครกำลังเล็งหาอยู่อย่าช้านะ ให้รีบไปเลยนะครับ มีแค่วันนี้วันเดียวนะครับ วันต่อไปก็จะเป็นแค่วันอังคารนะครับ ผมก็จะไม่ได้ perfect เหมือนวันนี้ ก็ไม่ได้เป็นฤกษ์งามยามดีที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ดีที่สุดที่ perfect ที่สุด แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นวันที่สามารถปลูกให้ว่านลูกไก่ทองเป็นว่านได้มากที่สุดนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปหามาปลูกได้เลยอย่าช้านะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ไปเลยนะครับผมหลังจากดูคลิปผมจบนี้ไปเลยออกไปเดินตลาดต้นไม้เลยนะครับ ให้นำเข้ามาบ้านเลยนะครับผมเพื่อจะได้โชคดีจะได้ดวงดีมีโชคมีลาภนะครับผม วันอังคารข้างขึ้นเดือน 6 ปี 66 ไม่มีอีกแล้วนะครับผมหายากมากแล้วนะ ปีนี้คือปี 66 แล้วนะครับ เดือนหน้าก็จะเป็น เดือน 7 เดือน 8 ไปแล้วนะครับ เดือน 6 นี้มีแค่เดือนเดียวนะครับ แล้วก็ตรงวันอังคารด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับใครนะครับที่ไปหามาปลูกแล้วเฮ้ยปลูก มีบทสวดไหมคาถาสวดไหมช่วงเวลาไหนในการเหมาะกับการปลูก เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิป ที่ผมลงข่าวก่อนได้นะครับ ผมจะบอก คลิปก่อนๆนี้ก็จะมีคาถามีบทสวดนะครับ มีช่วงเวลาในการเหมาะกับการปลูกว่านลูกไก่ทองนะครับผมนี่เดี๋ยวอยากจะให้ดูจัง ต้นไหนดีจะได้ยกง่ายๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม นี่ ว่านลูกไก่ทองของผมที่บ้านนะครับผมนี่กำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็กำลังแตกยอดใหม่ออกมาด้วยเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับผม เอาละวันนี้ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆนานนะครับผมเดี๋ยวไปหา อยากจะให้เพื่อนๆนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มีความเชื่อเรื่องนี้ออกไปหาหลังจากดูคลิปผมเสร็จเนี่ยออกไปหามาปลูกที่บ้านนะครับผมเพื่อความโชคดีนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการตัดสินใจด้วยนะครับ ไปได้เลยนะครับผมไปหามาปลูกนะยังไง ผมก็เชื่อว่า โบราณเขามีครูบาอาจารย์ท่านสอนมาอย่างนี้ยังไงมันก็ต้อง มีบ้างแล้วนะเพื่อความหวังของเรานะครับผมถ้าเกิดใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ช่องตามภาษา Channel Lifestyle ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมรบกวนฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ และหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ